ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ 14 เดือน 4 กันนะครับผม สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกจะเป็นหมอกทึบช่วง 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ช่วงต่อไปก็จะเป็นฝนตกหนักช่วง 18 นาฬิกา 41 ถึง 19 นาฬิกา 41 เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ ก็มาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับผม สภาพอากาศฝนตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ เราลงมาดูที่สภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ ลงมาดูกันที่สภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย